บ่าทุกอยบางชบองพอโอนลเนี่ยง่านี้ก็บานมาจูปอ่าไม่ช่เป็นการนนสับไทยนี่ง่านี้คือกำจังอ่าสะสวเกิดคลักละปีปูจะใบไม้บอกว่าได้กระดมเฟอร์ปูน้องยะทางบานนี่เป็นสายพันไมอะไรเด็อ่าตอนนี้เป็นสายพันยาทิพย์ครับผมยาทิพย์ครับยาทิพย์ครับอ่าคือปูยาทิพย์ปูทไม នេះក៏ពូកសម្រ EH ាប់សំខាន់ថ្មីថ្មីអោលូសម្រាប់អោទៅធ្វើដៃធ្វើលើណាតែតលុបតិចក៏កែបានមកជៀបได้ครับអកថាក៏មានសំខាន់សម្រាប់អយោផ្លែទេក៏សំខាន់គឺសម្រាប់ពងរីពូចប៉ុន្តែផ្លែដែលជាប់នេះក៏កាត់ຕົកដោយសារផ្លែខ្លះក៏បានកាត់ចេញខ្លះក៏សំខាន់គឺគាត់យកតែពូចទេសម្រាប់ពងរីពូចថ្មីរបស់គាត់តែម្ដងបាទ នេះក៏ផ្កាដុកเยอะម្ល៉េះណោះណាថាបើថាជៀកច្រើននេះបើថាអ வு តលូកក៏ຕ້ອງតែងគិងកាត់តែងគិងឲ្យគេលូកដុកเยอะលើណាចាំតែមើលខ្លួនណាអូណូក៏ថាដូចខាងនោះអញ្ចឹងគឺដូចដាក់ដូចនៅនេះអញ្ចឹងគឺផ្លែធំធំតែម្ដងបាទស ай ឋាននេះគឺផ្លែធំហើយរសជាតិក៏បិសឆ្ងាញ់បាទឆ្ងាញ់ហើយស្រួយហ្មងខ្ញុំសូមជម្រាបជូនបងប្អូនលោកអ្នកថា tempu puu tbaik ning ke mean che chraen praphet bong por luk ne tang phi kum chu leik 1 rahot ao leik 5 pon tae ni che puu tbaik tmei bos krot ba puu tbaik baik tmei bos krot dae kamung dae peng te yom no khmo sat thai ni ke mean mean kdaep mean oe che chraen khlas ko krot ban bae cheing ba ni ke samrab thvo che che puu te a ani ke samrab vai phon rao ja taeng king lae ko hai luk tik dok อยู่เมืองไทยนี่มีมีสายพันธุ์เยอะหรือยังไงเนาะอ่ามีสายพันธุ์เยอะครับอกระทาน,นอุขนาประเทศไทยนี่เมียนสายพันธุ์อ่าเมียนปูเจีจรานปูทมไมยทมยเจีจรานบ่าไครคลากก็เมียนลายจรานคลาสก็ก็บลายเต๊กบ่าไครมาปีมาข่ายแต่ไม่ใย่คือคางกอดได้กระโปรงเลยสวัสดิ์โรปูทมไมทมัแต่เมีเยนโรจีทงานพลายจราญบ่าตรงน,นี้ก็ปลูกเยอะสำหรับทำสายพันธุ์ใช่นะครับตอนนี้ตอนนี้คือปลูกสำหรับทำสายพันธุ์เลยครับ กระทนกน้องกไรบอกกอดนี่คือตีนี้คือสำรับปูทำไมทำไมได้การสำรับเธอปูเดิมรองครับผมก็มีน้องพูดได้ไหมมีมีขี้ใจพันพูดได้ครับพูดได้ครับมีเยอะเลยมีเป็นเป็นเกือบสิบสายพันธุ์เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับนี่ที่เราที่เราที่เรากําลังกําลังทำวิดีโออยู่นี่คือหยาดทิพนะครับแต่เกิดกระพงแต่เธอวิดีโอนี่คือปูหยาดทิพปูทำไมบอกเกิด อบองโปลูนเนี่ยเคยให้แพลนี่คือใบให้ทอมทอมแต่ม่รองใบนี่คือมากโลให้คบใบนี้มักโรอันนี้คือ,อยาทิพย์นะครับอันนี้คือผู้ยาทิพย์ครับผมก็ยังไงก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีอ่าพี่น้องชาวยูทูบด้วยนะครับก็วันนี้ก็มีพี่น้องชาวขเขมรน,นะครับมาดูงานที่สวนนะครับผมก็ นี่กำลังกำลังจะหาสายพันธุ์นะครับตัวนี้เลยครับพี่ครับตอนนี้เป็นพิงชูกาครับโอ้นี่คือพิงชูกาพิงชูกานี่ก็เมียนกาเมียนไอ้กะดับจราดได้บ้างนี่ก็เกิดจำยมาดำเด้จำยมาดำได้เป็นอะไเยอะครับนี่คือปูพิงชูกาครับพิงชูกาโอ้นี่คือพิงชูกาใช่ครับพิงชูกานี่ก็ลูกก็แพร่ก็ทมได้บาบพิงชูกานี่แพร่ทมแพร่จราดได้บานี่ก็ปรุงได้ តាខ្ញុំសុំជម្រាបថាកាត់តັບនឹងគោះពីតាកាយមយកយកមកដាក់លೂនេះដើម្បីញីស្រួលធ្វើពូជរបស់គាត់ដើមពូជវាដើមវាកម្មថាធំទៅក៏ដាក់លೂចឹងស្រួលហើយលೂនេះគឺខ្ញុំមើលទៅគឺមុខម្ដង1ម៉ែត្រទេមកហ្នឹងតែជាមុខម្ដង1ម៉ែត្រទេក៏ដាក់ផងបាទស្មតនីក៏ពេលភេតពូថនលើ1អូនេះគឺជាពូជថ្មីរបស់គាត់គឺភេទពូថនលេខ1របស់គាត់លេខ1លើ1 อยมียนีเล็มีเล็กมุ้นี่ก็เพชรภูธรเบอร์หนึ่งหมดเลยว่าเพชรภูธรเบอร์เล็กมุ้ยบอกก่อนแล้วคือปลกแต่บาดปั่นนี่คือแพร่กระจายในบาดนี่คือสารเล็กมุย้ยจะออกบา,าครับแล้วก็ถ้ากลับไปนี้ก็จะเป็นเพชรยาโสครับอ๋อดอกเราครับนราคือเพชรยาโส,โส,โสครับผม,บมครับเพชรยาโสนี่คือยังเป็นยังเป็นสายพันธุ์ใหม่อยู่ครับอ๋อเพชรยาโสนี่คือปลูกเอ่อเกี่ยวกับเพชรปลูกทำไมบอกก่อนแต่ ไม่ไม่มีลูกเลยนะกำลังพิซออยู่กำลังพิสูจน์อยู่ครับก็กำลังแต่เทอกาพิซอดอาเตอนเบียนแพรถอมสำหรับบองโปดูเนี่ยคืนอย่าบ้างเพชรยโสกำลังพิสูจน์อยู่ครับนี่ก็เป็นเพชรยโสเบอร์หนึ่งอ๋อนี่คือ ផាត់យោសលេខ1ចុះស៊ីខោនេះពេលស៊ីស៊ីដែងនេះពេលเบอร์2អូមានពីពូខ្ញុំសុំញោមរៀបថានេះគឺស្លឹកវាអត់នេះទេស្លឹកវាខៀវអញ្ចឹងប៉ុន្តែខាងក្នុងគឺព្រឿក្ហមបាទនេះលេខ1ដល់លេខ2បងប្អូនលោកអ្នកឃើញព្រឿព្រឿក្ហមតែម្ដងបាទព្រឿស្លឹកហើយទាំងដើមអីក្ហមផ្លែក៏ក្ហមដល់អានេះលេខ2ដល់លេខ1គឺបែបនេះតែម្ដងបាទប៉ុន្តែខាងក្នុងគឺព្រឿក្ហមដែរครับ ส่วนนี้คือเป็นอ่าเป็นอ่าไม้ทดสอบเหมือนกันเป็นสายพันธุ์ใหม่อ้อนี่ก็ปลูกថ្មីរបស់គាត់តែគាត់មិនតររោឈ្មោះដាក់បានទេដោយសារគាត់គង់តែមើលបំផនថាតើផ្លែវាយ៉ាងម៉េចគាត់នឹងដាក់ឈ្មោះតែម្ដងបាទครับខាងនេះគឺភេទភូធនเบอร์2ครับបាទอันนี้គឺปลูกថ្មីរបស់គាត់មួយទៀតគឺปลูกភេទភូធនលេខ2របស់គាត់គឺផ្លែច្រើនដូចនេះបាទ นี่เาทมตั้งแต่ต้นใบชิงคล้วก็ตุกตาหมวยหม้ยสหมรับครับนี่ถือคือพลย์วีดิโอหมูลโดยเพาะพลยตัอกโกนใงหมครับใช่หมดเลยครับเพชรพุิ์ทองเบอร์สองน่ก็ดกเจบกระดาษกระดาครับส่วนตัวนี้เป็นสายพันธุ์เพชรมณีครับอ๋อนน่คือปูไม้บัยเจ๊ก็เพชรมณีเพชรมณีนี่คือ,อทองไห้ ปนได้ก <łość> ็โยมมาดาได้เพชมณีบ้างดจุนปุุงเมียงไครมาให้บ้างจะจำโยมดามคือหดทำไมทำไมพายเจียุยคลายปีคลายทีจับดามเมียงไลตราหนอโอเคนะน้องครับผมเครับครับครับเคยนะครับเคนะครับบวัสดีครับผม